บัวงามชูดอกออกบานสวาย
ศึกษาเรื่องการรีไซเคิลตั้งแต่เด็กครับ อ่ะ มังกรยังมิเกล
ยิ่งกระลุงโป้งเยอะ
ศึกษาการ การรีไซเคิล การแยกขยะ อ่านี่ของมิเกลตัวนี้ก็ได้อ่ะลูกอ่ะ มังกรนี่ของมังกรนะนี่อ่ะมีของมีของมังกรอ่าของมิเกล อืมมังกรทิ้งไปเองอ่ะ โอ้โอ้ มังกรอ่ะนี่ นี่ไง มังกรนะนี่
มะม่วงมงคลมาฝาก
เขามาจากไหนครับย่า
เอ่อพี่ตชดที่อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านจะ สอยมาให้
โอ
อันนี้มะม่วงมหาชนกค่ะ
้ สวยเลยครับ
ค่ะผิวสวย อันนี้ให้ให้ลุงหนิงลุงเมย์
มะม่วง ครับ
อันนี้ย่าแห้งกับพลอยแบ่งกันคนละครึ่ง <laughs> อ้าวอันนี้
นี่
อันนี้ย่าแห้ง ลูกหนึ่งพลอยลูกหนึ่งแบ่งกัน อันนี้
อืมลูกใหญ่น่ากินมาก
ค่ะอันนี้ของของน้องเมย์น้องเมย์คนละลูก
ขอบคุณครับ
อันนี้ของย่าทิพย์ <laughs> เหมือนเหมือนจะรักเท่ากันนะ <laughs> รักเท่ากันนะรักเท่ากันแต่อันนี้ของย่าทิพย์
<laughs> สองลูกก็
เมย์ได้ยินเมย์ได้ยินว่ามะม่วงอ่ะเดินมา
<laughs> นี่ไงคะ
พัน
อู้หูลูกเบลเลอร์เลย
พันพันอะไรอะ
มะม่วง ค่ะอันนี้อันนี้หลงรักเธอ <laughs> อันนี้หลงรักไทยอันนี้อันนี้จะเป็นหมอนทองหมอนทองรักไทย
อืม อืมภูใหญ่มากเลย
ก็เลยเอาไปฝากย่าทิพย์
หมอนทองรักไทยไม่ใช่
ภูใหญ่มาก
หมอนทอง
หมอนทองจันทร์
อ่ะ
ทองรักไทย
หมอนทองรักไทยค่ะเนี่ย ในสวนเดียวกันเนี่ยที่เขามีเกือบสองร้อยไร่
อ๋อ
เขาบอกไปชมได้นะฤดูกาลเขาจะมีรถนำเที่ยวไงที่สวน
ฤดูกาล พอดีหลานอยู่ในนั้นไงเขาลงมา
ครับ
เขาจะมีรถนำเที่ยวมีอะไรเดี๋ยว
ก็เลย พาไปเที่ยว
ตอนนี้ลูกอาจจะไม่เยอะ
อ่ะอันนี้พลอยกับยายแห้งแบ่งสรรปันส่วนกันอันนี้ของน้องเมย์น้องหนิง
ปีหน้าต้องรอปีหน้า
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs> ฝนตกเนี่ยถุงเปียกมาเลยเนี่ย
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะช่อง
บ
เมเดย์ สตอรี่ เอฟ ซี เมเดย์ ทั่วโลกเลยนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาบุก
ยานก
สวนย่านก
ยานกพามา สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงด้วยนะคะ พามาส่อง นี่ค่ะเอ้ยสวัสดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> พามาส่องเห็นไหมคะลุงเหน่ง
โอ้ เยอะมากเลยย่านก
ค่ะ
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดหน่อค่ะ
อันนี้คือเก็บเก็บไป
เก็บไปขาย
อ่าทำประโยชน์ไปขายได้เลย
ค่ะก็เก็บขายเรื่อยๆอะค่ะนั่นนะคะเขาก็แทงหน่อเยอะนะ
ครับ
หน่อสวยๆเนี่ยนะกำลังหน่อกำลังพอดี
นะโอ้ใหญ่มาก
ค่ะ นู่นน่ะเต็มไปหมดเลยค่ะนู่น
ป๊าดเยอะมาก
ยาว
เอฟ ซี ดูนะฮะนี่ ไม่ธรรมดานึกถึงย่าหน่อยเลย
<laughs> คิดถึงย่าหน่อยเลย
เนี่ยนะฮะเก็บกันไม่หวาดไม่ไหวเลย
เหน่งระวังโคลนนะ
นี่ เมต่างจากที่เรามามาตอนแรกๆไหมต้นไผ่
สวยสวยมากแบบ
นี่มาริมริมนะลูก
อืม สวยมากเลยอะ
ยานก
ร่มรื่นมาก
ที่ที่พาน้องเหน่งเมื่อเช้าที่พาไปไปที่ทุ่งแสงทองมังกรมิเกล
ครับ
ที่บอกว่าให้ขุดร่องสวนโคกหนองนานี่ไงยานกชำ ไว้ร้อยต่อร้อยต้นมะนาว เนี่ยเขาติดลูกแล้วค่ะ
อืม ใช่ที่ย่านกพูดเมื่อเช้า
ใช่ค่ะ ก็จะเอานี้แหละไปปลูก
นี่ฮะ พัน พันมะนาวนะฮะ เต็มเลยอะ
เหมือนอ้อนเลย
ดีใจดีใจดีใจ ดีใจดีใจดีใจ
อยู่กับแม่นั่นแหละค่ะ
<laughs>
เยอะมาก
นี่นะ มะนาวเป็นร้อยต้นเลย
ค่ะ เขาก็ติดลูกแล้วค่ะเนี่ย
ย่านกถ้านับดูน่าจะ กอละสี่ห้าหน่อโดยเฉลี่ยเนาะ
ใช่ สิบกว่าสามสี่ห้าอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย
โดยเฉลี่ย
ออกเยอะมาก อันนั้นบัวกินสายค่ะเนี่ย บัวกินสาย
อ๋อ
บัวสาย
บัวนะฮะ
เอาไปเอาไปต้มเอาไปผัดสายบัวไปต้มกะทิสายบัว อ่าปู่ปู่จะเก็บบัวแล้วค่ะ
อยู่
ปู่
เมื่อเช้าปู่คมก็ ปลูกต้นกล้วยนะครับ
ปู่ค่อยๆเดินระวังลื่นนะคะปู่ ปู่ค่อยๆนะ ปู่ค่อยๆปู่
เหมือนเหมือนมีปลา
<laughs>
<laughs>
ปู่จะสอยบัว
บรรยากาศดีมากเลย เอฟ ซี มีกระท่อมริมริมน้ำนี่โอ้
จ้ะ เวลา เวลาปู่มาพาย่านกมาดูบัวมาสอยบัว นี่มานี่สิคะ
นี่
นี่
สายบัว
นี่ ย่านกก็จะต้องร้องเพลง ทุกครั้งเลย
ครับ
บัวงามชูดอกออกบานสวาย ดอกโยนอ่อนไกล พริ้วใบขยับขยม เขียดน้อยคลางอดเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็หลบดวงจม หลังดงสวนไผ่ผู้คม ผู้คม
คมกำลัง
ผู้คม
อัน
ผู้คมน่ารัก
เอาได้แต่ดอก
<laughs>
ผู้คม
สายอยู่ไหนคะปู่
ผู้คมเดินย่าย่านกร้องเพลงจีบไม่ได้
มือหนักไปหน่อย
สั่นสั่นมีคนร้องเพลง
ปูจะกินปูเอามาจะกิน จะกินจะกิน อร่อยอร่อย อร่อยน้องเน่ง
ครับ
เคยกินไหมคะ
ทานทานยังไงครับย่านกย่านก
นี่ไง เขาก็แกะอันนี้ออกอันนี้ออก แล้วก็เอานี้ออก แล้วก็จะมีไข่อยู่ข้างใน
อืม
เนี่ย เนี่ย
ไข่แบบนี้
กินไข่ข้างใน
ครับ
อืม
<laughs> อร่อย ลองชิมไหม
พี่เหน่งชิม
ลองชิมดูครับผม เมื่อกี้ทุเรียนที่ย่านกให้อร่อยมาก
งอมไหมคะ
งอม
เมเมไม่ไหวเมแกะละ
แกะเองเลย
<laughs>
ปูคมนะฮะ
ทุเรียนที่หลานเอามาเนี่ยคือทุเรียนที่เขาอยู่บนยอดสูงมาก
ครับ
แล้วก็คนที่เขาไปรับจ้างขึ้นน่ะพอสูงมากเขาไม่ขึ้น
อืม
อันนี้ เขาหลานเขาก็เลยรอให้เขาสุกสุกแล้วก็สามารถที่จะเอาไม้เกาะแล้วก็คั่วร่วงง่ายๆแล้วก็เอาสแลนสแลนลอง
อืม
ให้ร่วงลงมา เขาก็เลยจะค่อนข้างสุกเพราะว่าคนที่ไปขึ้นเขาไม่ขึ้นสูง อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หลานก็จะเอามา
มันมัน
ปู
รสชาติจะมันมันนะฮะ
บูดได้กี่เส้น เนี่ย
ยาโนบอกว่ากอนี้ยี่สิบสองหน่อนะฮะ
เนี่ยค่ะเขากำลังปุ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 เต็มเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยี่สิบสามหน่อนุ่น
อืม
<laughs> เต็มเลยเนี่ยค่ะข้างนี้ กำลังแทง ชอบอะไรคะนุ่นปู่ต่อย <laughs> ปู่ต่อยสายบัว
ปู่กำลังสนุกกับการ
นี่ไงลุงเหน่งมาดูจำได้ไหม
ถอนสายบัว
ปีที่ลุงเหน่งมาแล้วน้ำท่วมอ่ะ
ครับ
ที่บอกว่าน้ำท่วมสวนน้ำท่วมต้นมะม่วงแล้วแช่แล้วมะม่วงไม่ตายไงนี่ไงมะม่วงโตหมดแล้ว
อ๋อ
นี่ไงมะม่วงโตหมดแล้วต้นใหญ่แล้วที่น้ำเขาท่วมน้ำเขาขังแช่ตอนน้องเหน่งมาต้นเล็กๆอ่ะ
โอ้ตั้งสามปีที่แล้วครับ
ใช่ ตอนนี้เขาโตแล้ว
อู้ ครับ
อันนี้กล้วยกล้วยยะนก
นานมาก
ติดเครืออยู่ร้อยกว่าเครือตอนนี้ ที่มาตรวจกันเมื่อวานก่อนนี้อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ากาบขาวที่ยนกบอกว่าเอามาพันห้าร้อยต้น แต่ว่าเขามาเขามาแทงหน่อ กอละสองละสามละสี่ เนี่ยค่ะ ออกออกเครือหมดแล้วน้องเหน่ง
ครับ
เนี่ยค่ะ ออกเครือออกเครือ นี่ออกเครือ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสองสามเดือนเราก็จะมีกล้วยอยู่ประมาณ สองพันกว่าเครือค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะเนี่ยออก
สองพันกว่าเครือ
ออกปีหมดแล้วแทงปีหมดแล้วนะคะแทงหัวปีแทงเครือ นี่เครือ นี่ค่ะมีเครือหมดแล้ว <laughs> เยอะ เนอะฝั่งนู้น
เยอะมาก
ฝั่งนู้นมีทุกกอเลย
เอ๊ะ อันนี้หัวปีหรือเปล่าเนี่ย
หัวปีกำลังแทงออกมา
ทำไมยาวยาวยาวมากเลย
เอ่อกล้วยน้ำว้ากาบขาวอ่ะเขาจะลูกเขาจะสมบูรณ์แล้วก็เครือใหญ่เนี่ยเป็นปีแรกที่เขาออกเพราะว่าเรา
ครับ
เราเอามาปลูกเมื่อเดือนกรกฎาปีที่แล้วนี่มิถุนา
ครับ
อ่าเนี่ยเขาออกเป็นปีแรกแต่ว่ายานกเอามาพันห้าร้อยพอพันห้าร้อยปุ๊บเนี่ยเขาออกหนึ่งสองสามสี่หน่อห้าหน่อเนี่ย ยานกมีกล้วยอยู่สี่พันกว่ากอตอนนี้ค่ะสี่พันกว่าหน่อ
อืม พอเขาแทงยอดยอดออกมา
ใช่ใช่ก็มีเครือเต็มเลยออก ปีนี้เราก็จะได้กล้วยหลายพันเครือ มิเกลจะเป็นเจ้าของสวนกล้วยสวนนี้เนี่ยค่ะเขาก็จะได้
อืม
ห้าหวีหกหวีเจ็ดหวีเนี่ยค่ะ
อืม
จะได้ ออกเต็มหมดทุกทุกซอยแล้วออกหมด
ปู่มาแล้ว
พอเข้ามาแล้วมันก็เพลินน่ะน้องเมย์ มันร่มรื่น
มีดอกไม้มาให้ย่าด้วย
<laughs>
ดอกไม้ให้คุณ ให้มิเกลไหมมิเกลไหม
มิเกลเอาไหมคะ
จับมากเลยนะคะ
<laughs>
มิเกลเอาไหม เกลมิเกลเอาไหมคะ เกลเอาไหม อยากได้ไหมคะ อุ้ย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  อุ้ยอยากได้ทุกอย่างเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ชอบหมา
<laughs>
ดูหมา
เขามาจากที่อื่นเป็นสิบตัวเนี่ย ยานกก็เอาเอาปุ๋ยเอาเอาเม็ดเขามาเป็นกระสอบมาให้เขาเขาเห็นรถมาเขาก็วิ่งมาละ เป็นมะม่วง พันทวาย เอฟ ซี บางคนบอกว่ามะม่วงพันทวายเป็นพันยังไงเหรอคือ มะม่วงอกล่องออกสามฤดูฮะ มะม่วงแก้มแหม่มสามฤดูมะม่วงสามฤดูแล้วก็มะม่วงโชคอนันต์คือแล้วก็มะม่วง น้ำดอกไม้ทวายเบอร์สี่สีทองคือเป็นมะม่วงที่ออกทวายทุกสายพันธุ์ทุกต้น
ครับ
<laughs> มิเกลชอบใจ มิเกลชอบใจเลย
มาฟัง มาฟังย่านกบรรยาย
<laughs>
นี่
เดี๋ยวพ่อเหน่งอีกไม่นานพ่อเหน่งจะเข้าไปบรรยายให้กับเด็กๆฟังนะคะ ที่สถานพินิจ จะเชิญไปเป็นอาจารย์สอนพิเศษเกี่ยวกับการทำ YouTube
ครับ
นะเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆเนี่ยให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้กัน แล้วเดี๋ยววันที่สิบเก้ากรกฎาคมเราจะเข้าไปกัน
ครับ
ไปพบปะเอาอาจารย์เหน่งไปพบปะเด็กๆ <laughs> เออ
<laughs>
ไม่ดีนะ
มิเกลไปด้วยมิเกลไปด้วยค่ะ <laughs> มิเกลบอก
มาส่องอุโมงค์ไม้ไผ่ย่านกนะครับ
ค่ะ พอพอเรา
อย่างสวยเลย
ค่ะจะเป็นไผ่เขาจะเป็นอุโมงค์โค้งหากันถ้าถ้าหากคนที่เขาทำร้านอาหารมุมกาแฟมุมอะไรเนี่ย
ฮะ
เขาจะเอาอะไรไปโค้งมัดข้างบนเลยให้เป็นซุ้มจริงๆให้เป็นโค้งจริงๆแต่ยนกปล่อยให้เป็นธรรมชาติเพราะว่าจะได้เอาไม้ไผ่ไปใช้ประโยชน์ได้เขาเรียกอุโมงค์ไม้ไผ่ มันสวยงามจริงๆ
เนี่ยฮะรอบ รอบบริเวณสระเลยอะตรงเนี้ย
ค่ะ
เอฟ ซี อย่างสวยเลยอะ มาปีแรก ต้นยังไม่สูงเท่าไหร่นะฮะปีนี้เนี่ย รอบเลย อุโมงค์ไม้ไผ่นะฮะ ปลูกรอบเลย ต้องบอกย่าหน่อยให้ทำอย่างนี้ ปลูกเผื่อไว้ สวยๆนะฮะ เนี่ยฮะ เอฟ ซี ซ้ายขวาเป็นร่มด้วย แล้วก็สวยด้วย
เจียมที่ไหนครับปู่ ลุงอันนู้นคูณขาว เอามาต้นเล็กๆแบบที่ไปปลูกที่นั่นน่ะ นี่ปีที่สองเองเนี่ยเขาโตขนาดนี้เลย ใช่ เก็บขี้เหล็กแล้วไปแกง ยิ่งหักเขายิ่งแตกพวกเนี้ย เขาชอบเหมือนชะอมอ่ะยิ่งตัดยิ่งแตก <laughs> ศึกษาดู
ปากมันอยู่ นี่ก็ไม่เห็นปากมันเลยเห็นไหมมันกำลังฟึดเข้าไปในปาก
<laughs>